สวัสดีค่ะ SP Family พรพร คลิปนี้มากับเมนูหมูสับผัดพริกหนุ่มค่ะ นี่วัตถุดิบประมาณนี้นะคะ มาเริ่มกันที่พริกก่อนค่ะ เป็นพริกหนุ่ม ผ่าแล้วก็เอาเม็ดออกค่ะ ผ่าเอาเม็ดออก แล้วก็มาหั่นซอยค่ะ นี่ก็หั่นเป็นชิ้นยาวๆ เพื่อที่จะได้ ผัดแล้วก็สุกได้ง่ายๆค่ะ ก็ วันนี้ใช้ทั้งหมด 4 เม็ดค่ะ นี่ค่ะก็ได้ประมาณนี้ ผัด1จานค่ะ ใช้พริก4เม็ด มาต่อที่กระเทียมนะคะ กระเทียมก็ สับๆซอยๆค่ะ อันนี้ก็ ซอยเสร็จแล้วก็สับให้เขาละเอียดหน่อยนึง ใครจะตำก็ได้นะคะ วันนี้สะดวกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พักใส่ถ้วยไว้ค่ะ เรามาเตรียมเครื่องปรุงที่น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็หมักหมูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้ำตาลผงปรุงรส ซอส อันนี้เป็นซอส ผัด ซอสฝาเหลือง รสชาติจะกลมกล่อมค่ะ แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ เพิ่มความอร่อยด้วย ซอสหอยนางรมด้วยค่ะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะ เวลาผัดจะได้รวดเร็ว แล้วก็หมักหมูไว้ก่อนค่ะ คลุกเคล้าหมักกับน้ำซอสกับเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไป นี่พักไว้สัก5นาที10นาที เสร็จแล้วเรามาทำการผัดกันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เอากระเทียมลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม กระเทียมเหลืองได้ที่เราก็ตักแบ่งไว้นิดนึงค่ะ เอาไว้โรยหน้า เขี่ยกระเทียมไว้ข้างๆแล้วเอาหมูลงไปค่ะ เป็นหมูสับนะคะที่เราหมักไว้ เอาลงมาผัด แล้วก็เอากระเทียมลงมาผัดคู่กันกับหมู นี่หอมมากๆเลยค่ะ ผัดไปสักพัก แล้วก็เอาเครื่องปรุงเป็นซอสที่เราใส่รวมกันไว้ เอามาใส่ลงไปในหมูแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่ง่ายๆเลยค่ะเมนูนี้ นี่พอหมูเกือบสุกแล้วก็เอาพริกที่เราซอยไว้ลงไปค่ะ อันนี้เป็นพริกหนุ่มนะคะ ใครจะใช้เป็นพริกหยวกพริกอ่อนก็ได้ค่ะ แต่พริกหนุ่มเราจะได้รสชาติความเผ็ดมากกว่าพริกอ่อนนิดนึง นี่ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มสีสันให้สวยน่ากินค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน พริกสุกแล้วหมูสุกแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หมูสับผัดพริกหนุ่ม นี่น่ากินค่ะ พร้อมที่จะเสิร์ฟพร้อมที่จะกินแล้วค่ะ ตักใส่จานเลย แล้วเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียวที่เราแบ่งไว้ค่ะ นี่โรยหน้าลงไปเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ